เม็ดเลือดขาวต่ำเกิดจากอะไร โครงสร้างร่างกายในกลุ่มของเม็ดเลือดของคนเรานั้นประกอบไปด้วยเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และก็เกล็ดเลือด เม็ดเลือดขาวเป็นส่วนสำคัญเป็นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา immune system นั่นเอง มีหน้าที่หลักในการกำจัดเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัส หรือเชื้อปรสิต รวมไปถึงสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเรา และเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดนั้น ต่างทำงานประสานกัน โดยมีหน้าที่แตกต่างกันไปในการกำจัดเชื้อโรค ซึ่งเม็ดเลือดขาวก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งพี่เจี๊ยบมีคลิปในการที่พูดไว้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งปริมาณของเม็ดเลือดขาวนั้นอยู่ที่ 4,500 ถึง 10,000 ตัวต่อปริมาณเลือด 1 ลูกบาศก์มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ฉะนั้นในส่วนของเม็ดเลือดขาวนั้นจะถูกสร้างจากเซลล์ต้นกำเนิดที่อยู่ภายในไขกระดูก แล้วสะสมอยู่ที่ไขกระดูก ม้าม และต่อมน้ำเหลือง เนื่องจากเม็ดเลือดขาวมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด โรคแต่ละโรคหรือสาเหตุแต่ละเหตุที่แตกต่างกันไปนั้น ก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดต่ำลงมากน้อยไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งในแต่ละตัวก็จะระบุโรคของแต่ละตัวนั้นๆ ในการรักษาภาวะของเม็ดเลือดขาวต่ำนั้น ได้แก่การรักษาโรคที่เป็นเหตุ หรือรักษาสาเหตุของโรคนั่นเอง โรคบางโรคหรือบางสาเหตุสามารถเพิ่มจำนวนของเม็ดเลือดขาวได้ ด้วยการฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาว ซึ่งในส่วนของทางการแพทย์นิยมใช้กัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดในผู้ป่วยที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำที่ต้องปฏิบัติตัวมีอะไรบ้างก็คือ การรักษาความสะอาดของร่างกาย หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยที่มีภาวะสามารถติดเชื้อได้ง่าย รับประทานอาหารที่ปรุงสุก สด และสะอาดผ่านความร้อนมาแล้วที่สำคัญต้องไม่ค้างคืนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง ในส่วนของการทำงานของพี่เจี๊ยบนั้น ในการดูแลผู้ป่วย เราตระหนักและทราบดีว่า ภาวะของผู้ป่วยที่ตกเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะของเม็ดเลือดขาวต่ำนั้น จะส่งผลทำให้เกิดภาวะหนึ่งก็คือการติดเชื้อ ภาวะการติดเชื้อนี้ทำให้โรคค่อนข้างรุนแรง ไม่ว่าจะมีอาการหนาวสั่นเป็นไข้ตัวร้อน ซึ่งเราสามารถที่จะปกป้องอาการเหล่านี้ได้ ซึ่งสารอาหารที่พี่เจี๊ยบแนะนำนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิด 2 ชนิดที่เอ่ยถึงนั้นก็คือจะประกอบไปด้วยอูมิ ซึ่งเป็นสารอาหารตัวสีเขียว นะคะ และมินเป็นสารอาหารซองสีแดง 2 ชนิดนี้เขาทำงานคู่กัน ในการปรับภูมิสมดุลเลือด เพิ่มเม็ดเลือดขาว เพิ่มภูมิต้านทาน ลดภาวะการอักเสบ ลดการติดเชื้อให้เกิดที่เกิดขึ้นกับร่างกาย จากการที่รับเชื้อโรคเข้ามาและเชื้อโรคนั้นเข้าโจมตีและทำร้ายร่างกายของเรา ฉะนั้นสารอาหาร 2 ชนิดนี้ จะมีคุณสมบัติในการปกป้องร่างกายเรานั่นเองค่ะ ถ้าสนใจในการรับประทานสารอาหารทั้ง 2 ชนิดนี้ ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ Line ID ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะ และถ้าท่านใดยังมีคำถามเพิ่มเติม ก็ติดต่อมาได้ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ